สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ1วันกันนะคะ แต่ตอนนี้นะเป็นเวลาเที่ยงแล้วก็เราน่าจะเริ่มจากเที่ยงไปตอนเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคน นี่ตอนเที่ยงใช่ไหมคะทุกคนก็ได้เวลากินข้าวนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในครัวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะทุกคน นี่ก็จะเป็นมาม่านะคะทุกคน ก็ทุกคนตอนนี้เรากลับมาอยู่ในห้องแล้วนะคะ เมื่อกี้คือแบบเรียนยาวมาเลยค่ะ ทุกคนยังไม่ได้ทำอะไรเนาะนี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรน่าจะเล่นโทรศัพท์แล้วก็รอครูอีกคาบหนึ่งนะคะมาสอนค่ะ โอ้ไม่รออีเล่งอะไรอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราวับไปตอนที่เรามีอะไรทำกันเลยนะคะทุกคน เพราะไม่รู้จะอัดตอนไหนไปเจอกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่าย 3แล้วนะคะทุกคน ก็ teacher หรือครูยังไม่มานะคะ เราก็เลยมาทำการบ้านก่อนนะคะ ทุกคนไปทำกันเลยนะคะ ก็ทุกคนตอนนี้คือแบบเรียนเสร็จแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะทำอะไรกินกันนะคะทุกคนเรามาอยู่ในครัวนะคะ อุ้ยน่าซอสนะประมาณ
โอเค
ก็ทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำไก่ย่างกันค่ะทุกคน แต่เราไม่มีไม้เสียบเราก็เลยเอาตะเกียบนะคะ เอาแบบมาหักแล้วก็เสียบมันเข้าไปก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ทุกคน นี่เราก็มาเสียบไก่กันนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้นะคะ เราก็เสียบไม้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลย คือถ่านหมดค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปซื้อถ่านก่อนนะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่หลังบ้านนะคะ ทุกคนกำลังย่างฮานามาดี นี่เลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะสุกไหมคะทุกคนเพราะเราใส่ไม้แบบหนามากเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก็ได้มาแล้วนะคะ นี่เลย ก็คำสิ่งเดียวแล้วมั้ง อะไรนะคะทุกคน
เขียนไม่ได้เกี่ยว
ไม่มีสปอนเซอร์ข้าว
เขียนมาเลยดิ
ฮะ
แค่นั้นแหละ
อร่อยมากเลยค่ะทุกคนก็ตอนนี้กินเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็กินเสร็จก็ต้องล้างจานค่ะใช่ไหม
อือฮึ
ตอนนี้นะคะอยู่ในห้องแล้วไม่รู้จะทำอะไรน่าจะเล่นโทรศัพท์นะคะก็เดี๋ยวเราวับไปตอน ก็ทุกคนตอนนี้เราอยู่ด้านนอกนะคะแล้วคนมากินข้าวเนาะ มันก็พูดดังไม่ได้
กินด้วยเลยนะ เออเนี่ย ยังไม่เลิกลาดี
เอาถือแล้วก็หันหน้าไปทาง
เออครับด้วย อืม
อันนี้เราสั่งเหนียวเอาหนึ่ง
เอา
ลืมเลยมันไม่จบเลยดิอันนี้เอาลงเลย ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะคะ
นี่
ทุกคน
นี่อยู่กันรีวิววงหนึ่ง
กำลังจะ กลับบ้านนะคะก็เดี๋ยวเราว่าไปเจอกันที่บ้านเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้อยู่บ้านแล้วนะคะทุกคนได้ของมาเยอะมากเลยค่ะ ก็เราได้สาหร่ายมาด้วยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่มีอะไรทำแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะไปเป่าผมด้านนอกกันนะคะเป่าด้วยพัดลมนะคะทุกคนเพราะว่า เป่าด้วยไดมันร้อนนะคะเราก็เลยไปเป่าด้วยพัดลมนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นเวลา4 ทุ่มกว่าแล้วเนาะยังไม่ง่วงนะคะทุกคนน่าจะปิดคลิปก่อนแล้วก็จะไปทำงานปริ้นงานมาทำนะคะคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์บอกเลยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย